สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่าน วันนี้วันสุดท้ายของการยื่นแบบเสียภาษีอีกแล้วค่ะ เจ๊เกียวทำวันสุดท้ายอีกแล้ว เพื่อนๆเห็นไหมคะ ลำบากแค่ไหน กินไปทำไปกินไปทำไปค่ะ ไม่มีเวลาเลยเห็นไหมคะ ไม่ใช่งานเยอะนะคะ แต่เพราะไม่ได้ทำค่ะ ดองไว้ค่ะ มาทำวันสุดท้าย ทุกทีไม่รู้เอาเวลาไปทำอะไร เช้าขึ้นก็รีบหาโทรศัพท์นะคะ แล้วก็เปิดหาว่าใครไลฟ์สดบ้าง แล้วเขาก็ไป cheer up เห็นไหมน่าสงสารว้าย สงสารไหมคะ กินไปทำไป กินไปทำไป คลิปนี้นะคะกำลังจะบอกเพื่อนๆว่าเราเป็นประชาชนคนไทยนะคะ เราจะต้องเสียภาษีค่ะ เห็นไหมคะ มีภาษีซื้อภาษีขายมาหักแล้วที่เหลือมาคูณแวต 7% นั่นคือเงินที่จะต้องส่งให้กับสรรพากรนะคะ เป็นคนไทยอย่าลืมเสียภาษีกันนะคะ เพื่อนๆที่น่ารักทุกท่าน ถึงแม้ว่าจะเป็นวันสุดท้าย แต่ก็ยังไม่สายเกินไปค่ะ มาช้าหน่อยก็ไม่เป็นไรนะคะ เราคนไทยค่ะ ให้ความร่วมมือค่ะ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เจ๊เกียวด้วยนะคะ แล้วค่อยพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอขอบคุณในการรับชมค่ะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่าน อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ออกนอกบ้านพกแมสค่ะ